<sighs> ก็ กลับกันมาอีกแล้ว โอ้ กับ Minecraft Mod Pack episode ที่3โอ้ เขาสุดยอดว่ะคนคนนี้ วันนี้เราจะไปลุยหอคอยสุดยอดขั้นเทพกันนะครับ ซึ่งเราจะรอดหรือเปล่านั้น ก็ ขึ้นดูกับดวงนะครับ ซึ่งเรามีดาบพระเทพด้วย แม่ของมันต้องมีจริงๆเลยครับ เดี๋ยวเก็บของกันนะ เอาไปทำ มันต้องมีอะไรแน่เลยลองกินดูดิ กินได้ไหม เฮ้ย กินได้ What the อิหยัง นี่ไง เอาใช้เหล็กเลยแหละ กับเชือก เชือกอ่ะ เชือกเราทำยังไงวะเชือก อ๋อ นี่ไง เจ็ดไป ปับ ปับปับปับ แล้วก็เหล็ก 1 2 3แล้วก็ไม้ 1 2เสียงอะไรมา ข้างหูวะ เอ้า อ๋อ เชือกนี้โอ้ยนี่ฮุก ย่านไปเลยเรามีฮุกช้าแล้วครับ อ๋อ เสียงแม่งโคตรอย่างน่ากลัว ถามจริง กดใส่ยังไง อู้โคตรเท่ <laughs> เอ้ยแม่งอย่างเฟี้ยว บอกเลยครับ เอ้ย แบนเดด โอ้วิธีการทำแบนเดดครับ โอ้เรารู้แล้ว รู้แล้ว กี่โมงกี่ยามแล้วครับ ว้าวมีสัตว์ประหลาดแล้วลองดาวลองดาบขั้นเทพแล้วดูนะครับ โอ้โห เอ้ย โอ้โห ฮะ ดาบกูนี่สุดยอดเลยเก็บของครับ ดื่มน้ำด้วย เดี๋ยวเรา ลืมทำแบนเนต อ๋อ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ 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 ตรงนี้ แล้วก็นี่ สิ่งแรกที่เราต้องทำคือดึง ดึง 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 แล้วเราก็ทำก็นี่ก็นี่ก็นี่ 1 2 3 4 5 แค่นี้ก็พอ เยี่ยม เราได้แบนเนจแล้ว เนี่ย ปึ๊บ สุดยอด What the fuck man ตีกูโดดได้ไงวะเนี่ย เนื้อย่างนะครับ ซึ่งเรากินเข้าไปแล้วเราจะได้อะไรดูดิ ได้ buff speed โอ้โห โอ้โคตรเฟี้ยว เนื้อนี้เป็นอย่างเด็ดว่ะ ได้ speed buff ครับผม ไม่ถึง อะไรวะ
Hello there.
นี่ ตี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  เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ครับ มันเกิดบ่อยมากเลยว่ะ เราต้องการทุบ เว้ย <laughs> บังทำไมวะ ใกล้แตกแล้วใกล้แตกแล้ว เอาหน่อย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  โอ้โห ของเต็มเลย เฮ้ย โอ้โห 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 คุณ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง นี่ครับ ลอย <laughs> ศพลอยขึ้นไปตายข้างบน โคตรเทพ โอ้โห เลเวลขึ้น โอ้โห 10 ลอยไป ลอยไป ดาบกูไม่อย่างเทพว่ะ โอ้โห หัวจะแตก ส่งไปข้างล่าง ลอยไป เฟี้ยวจริงว่ะ เราน่าจะโดนดีแน่ เราเปิดของกัน ว้าว ว้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอ้า แม่งเอ้ย ของหายหมดเลย ของกูอยู่ไหน โอ้โห ลงไปข้างล่างเลยเลย ขึ้นมาทันหรือเปล่ากูเนี่ย ขึ้นไม่ทัน ขึ้นไม่ทันแน่เลย โอ้โห อย่าเพิ่ง เราต้องปล่อยมันไปว่ะ เราต้องปล่อยมันไปว่ะ เฮ้ย ทำของใหม่ ไม่เป็นไรเว้ย เรามีเซตเหล็ก เฮ้ย ฉุนเฉียว ฉุนเฉียว นี่ ดาบเหล็ก นี่ กูทำโล่เหล็กด้วยเลยเป็นไงมึง ให้มึงรู้ไปแล้วว่าใครเป็นไผ ไผเป็นใครอะไรวะ นี่เอามาหนึ่งอัน ดาบไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีออฟอะไรเลยครับ โคตรใหญ่โล่โอ้ย มาแล้ว นี่ ฮะ ฮะ โหดกว่าเดิม เพิ่มเติมคือของหายและเลเวล เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องการ bandage ซึ่ง bandage ไม่หายต่อหน้าต่อตากูเลยเมื่อกี้ ทำกูได้ เราไปนิดเดียวพอนะ เดี๋ยวตาย เสียของ ของจริงว่าคนคนนี้ เขาบุกหอคอยอย่างโหด เขาบุกหอคอยอย่างเทพเซียน นี่ นี่ โอ้ ได้ยาวด้วย เก็บไว้ก่อนนะครับ อ๋อ กระโดดลงน้ำได้เลยนะเนี่ย สุดยอดเลย เราได้ทองมาหนึ่งก้อน เลเวล อัพเลเวลก่อน อัพ AGI ขึ้นครับ เอาไว้ยิงธนู โอ้ ยังดีอีกเหรอ อัพเหมืองขึ้น อ้าว AGI ขึ้นอีก ครบ ขุดตรงนี้ โอ้ โอ้โห โอ้ แล้วก็ นี่ฮะ <laughs> เรียกว่าหลอยตีอ่ะหลอยตีอ่ะ ตอนนี้ นี่ครับหลอยตีเป็นผลนี่ นี่ นี่ครับหลอยตี แม่งเอ้ย ตัวนี้ ว้าว ว้าว เอ้ย โอ้ เกือบกูตก โอ้ แหก โง่ เฮ้ยมันผลักได้ด้วย โอ้โหเพิ่งรู้ หิวน้ำยังไงวะ หนึ่งเราโอ้ย เราต้อง ช่วยตัวเองก่อน เดี๋ยวตายงงๆเดี๋ยวตายงงเหมือนเมื่อกี้เราจะไม่ตายงงๆครับตานี้เรามากับความโหด แมงมุม เฮ้ยโอ้โห อู้ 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 โอ้โห โอ้ โว้ ติดพิษ ติดพิษอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ เออ โอ้โคตรเสียวตูด กินน้ำก่อน ไอ้ผีเด็กมันอยู่เลย เราต้องขึ้นไปเอาของให้ได้ให้จงได้ กินไข่ดาวกันแต่ดาวมึงได้น้อยเลยวะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหคนตีเล่นที่เผลอ เล่นที่เผลอชอบเล่นที่เผลออ่ะ เก็บยามาโอ้ ดื่มยาโอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้เดี๋ยวดื่มอย่างรวดเร็ว ว้าว โอ้มึงจะโดดลงมาจากไหนครับนี่ วาร์ปมาอย่างกับเพื่อนเล่นนี่แตกไปดิ ว้าวเลเวล4อันนี้เป็น ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละ ไปดีกว่า โอ้หัวมันนี้เหรอ แม่งไอ้มีก้อนหนึ่งตกมาข้างล่าง ต้องรีบไปเก็บ ของของเราคืน นี่ เอ้ย อย่ามา อย่ามา <laughs> ไอ้ดันตกไปข้างล่างเลยเว้ย โอ้โห
Surprise, motherfucker.
กูโดนอะไรก่อน ซอมบี้ ซอมบี้เฮียอะไรตีทีเดียวตาย โอ้โห บ้าไอ้อุตส่าห์ของเต็มเลยเมื่อกี้ แล้วมึงเฮียอะไรเนี่ย อ้าว เฮ้ย ทำไมกูไม่เกิดบ้านกูถามก่อน ทำไมกูไม่เกิดบ้าน แล้วมาเกิดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย โคตรเฟี้ยว โอ้ย กูต้องไปเผชิญโลกกว้างอีกแล้ว โอ้โห แล้วของอยู่หอคอยครับ ของกูหายหมดเลยนะครับเนี่ย What the เอ้ย ทำไมกูต้องไปเผชิญโลกคนเดียว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห สงสารเด็กตาดำๆบ้างดิครับ
溶け出した魂が彼らを殺した僕は死ねない。道徳感情が首を絞ける。21。